ฉันคิดว่าความเลวร้ายจบแล้ว แต่เปล่า มันเพิ่งเริ่มต้นหลังจากถูกขังในห้องรับแขกนานหลายชั่วโมง ฉันหายใจแทบไม่ออก ความเงียบของบ้านกลับดังยิ่งกว่าเสียงกรีดร้อง ฉันเอาหูแนบประตู ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงแก้วกระทบโต๊ะ คล้ายกับทุกคนกำลังฉลองอะไรบางอย่าง ทั้งที่สามีนอนหมดสติอยู่ชั้นบนฉันเริ่มสงสัยนี่คือครอบครัวเขา หรือคือฝูงสัตว์ที่กำลังรอเทเหยื่อ ไม่นานนัก ประตูก็ถูกเปิดออก พี่สาวสามีเดินเข้ามาพร้อมเอกสารบางอย่าง เธอยิ้ม ยิ้มจนฉันหนาวไปถึงกระดูกเส้นตรงนี้ แล้วทุกอย่างจะจบ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานผิดกับสายตาที่วาวโรจน์มันคือเอกสารยินยอมจ่ายค่าจัดงานศพ และโอนทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้ครอบครัวสามีฉันถามกลับทั้งน้ำตา นี่พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะตาย เธอไม่ตอบ แต่ยกยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหลุดออกจากบ่วงความกลัว ฉันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวที่ไม่เคยตั้งใจมองมาก่อนรอยฟกช้ำบนแขนสามีที่เขาบอกว่า ลื่นล้ม การที่ครอบครัวพยายามกันฉันไม่ให้เข้าใกล้ยา และประโยคที่แม่สามีพูดครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีเธอ ทุกอย่างคงง่ายกว่านี้ฉันเงยหน้ามองพวกเขา และถามช้าๆหรือจริง ๆ แล้ว เขาไม่ได้ล้มป่วย แต่มีคนทำให้เป็น รอบห้องเงียบสนิททันที เงียบจนฉันได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองน้องชายสามีทำแก้วหล่นแตก แม่สามีรีบเบือนหน้าหนี ทุกคนมีท่าทางเหมือนคนถูกเปิดโปง แต่ไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครปฏิเสธฉันรู้แล้ว ฉันไม่ใช่เป้าหมายแรก สามีต่างหากและถ้าฉันเซ็นเอกสารนั่น ฉันจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนถูกจัดฉากไว้แล้ว ฉันฉีกเอกสารต่อหน้าพวกเขา เสียงกระดาษขาดดังสะท้อนทั่วบ้าน ไม่นานความโกรธก็ตามมา เหมือนไฟปะทุพร้อมเผาฉันเป็นเถ้าถ่านแต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาเล่นงานฉันอีกครั้งเอสียงหนึ่งดังขึ้นจากบันไดช้าๆ หนักๆเย็นเยียบฉันหันไปมอง หัวใจแทบหยุดเต้นสามีของฉันกำลังยืนอยู่ ซีด เงียบ และแข็งราวกับศพที่ลุกขึ้นมาเองแต่ดวงตาเขากำลังมองฉันและคำถามเดียวที่ดังในหัวคือเขารู้ทั้งหมดไหม หรือเขากำลังร่วมมือกับพวกเขา